ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยน
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับกับที่นี่ทะยาน Daily Podcast นะครับ คุณผู้ฟังน่าจะได้ยินชื่อของสถานีกลางบางซื่อมาระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับส่วนตัวผมเองเนี่ยติดตามข่าวเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะครับรถไฟนะครับการก่อสร้างต่างๆที่มันช่วยพัฒนาประเทศเนี่ย ต้องบอกว่าสถานีกลางบางซื่อเนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ผมก็หยิบยกออกมาพูดบ่อยๆนะครับในไม่ว่าจะเป็นการบรรยายในรายการข่าวหรือจะในพอดแคสต์ ทะยาน Daily Podcast นี่ก็ตามแล้วบอกว่าไม่เคยมีนะครับครั้งไหนที่สถานีกลางบางซื่อจะ เรียกว่าถูก search ชื่อเป็นไวรัลเยอะที่สุดเท่ากับตอนนี้ที่ผมกำลังอัด ทะยาน Daily Podcast ตอนนี้อยู่นะครับ ที่มานะครับถ้าบางท่านติดตามข่าวก็คงจะพอรู้ที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าไวรัลทุกสื่อจริงๆแต่ถ้าท่านใดมัวยุ่งกับงานนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าตรงนี้ให้ฟังนะครับปัญหาที่ทำให้สถานีกลางบางซื่อ กลายเป็นไวรัลนะครับทุกคนทุกสื่อพูดถึงนั่นก็คือการเปลี่ยนชื่อนะครับจากเดิมที่ชื่อว่าสถานีกลางบางซื่อถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับคือบางซื่อ Grand Station นะครับ ถูกเปลี่ยนใหม่เพราะว่าได้นะรับพระราชทานชื่อนะครับจากในหลวง รัชกาลที่สิบนะฮะว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ภาษาอังกฤษนะครับถ้าเป็นฝรั่งมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่า Where is กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal Station นะกรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal Station นี่คือชื่อภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการนะครับของสถานีกลางบางซื่อซึ่งกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับประเด็นก็คือพอมันมีการเปลี่ยนชื่อเนี่ยครับใครที่ขับรถผ่านนะโดยเฉพาะบนทางด่วนนะครับก็จะเห็นว่าสถานีกลางบางซื่อเนี่ยมันมีป้ายใหญ่เบ้อเร่อเลยนะที่มองเห็นได้ไกลเลยว่านี่คือสถานีกลางบางซื่อนะ แต่ว่าสถานีกลางบางซื่อเนี่ยถูกเปิดใช้อย่างเป็นทางการมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหลายท่านได้มีโอกาสเข้าไปใช้ตั้งแต่ตอนที่มีการระดมฉีดวัคซีนนะครับจากนั้นมาก็มีการจัด งานสัปดาห์หนังสือนะครับหลายๆกิจกรรมที่ไปจัดที่นั่นนะครับ แต่ว่า ล่าสุดเนี่ยสถานีกลางบางซื่อเองก็ กำลังนะฮะถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มรูปแบบแต่ชื่อที่ได้รับพระราชทานเนี่ยเพิ่งจะได้รับมาเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาไม่กี่เดือนนี้เอง ทำให้ทางรฟท.เนี่ยนะฮะก็เลยต้องทำการเปลี่ยน ป้ายชื่อเป็นการด่วนอ่ะอันนี้เรื่องเปลี่ยนด่วนนี่ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับประเด็นไม่ใช่สิ่งที่จะพูดถึงอันนี้แต่อยากจะพาทุกคนนะมารู้จักว่าสถานีกลางบางซื่อเนี่ยมันสำคัญกับประเทศเราขนาดไหนผมอยากจะบอกเลยว่าสถานีกลางนี้สำคัญมากนะครับจะมีผลต่อระบบการขนส่งซึ่งก็จะชิ่งไปต่อที่เรื่องของเศรษฐกิจนะ หรือการเปิดประตูให้ต่างชาติโดยเฉพาะจีนเนี่ยสามารถเข้ามาทำธุรกิจส่งของเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างง่ายดายมากขึ้นหรืออีกแง่หนึ่งก็เป็นประตูให้คนไทยเราส่งของออกไปขายยังประเทศอื่นๆทั้งในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็ที่จีนได้ด้วยทีนี้มารู้จักสถานีกลางบางซื่อก่อนนะครับคือสถานีบางซื่อเนี่ยถูกออกแบบนะฮะ ตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็น เอ่อเรียกว่าเป็นศูนย์กลางคมนาคมนะฮะ การขนส่งทางรางที่ใหญ่ที่สุดของไทยแล้วก็ใหญ่ที่สุดของอาเซียนคือในภูมิภาคนี้เลยนะครับ ใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยนะฮะ สามแสนสี่พัน ตารางเมตรนะครับ สามแสนสี่พัน ตารางเมตรแบ่งเป็นอะไรบ้างอ่ะเริ่มจากชั้นแรกคือชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินเนี่ยเป็นพื้นที่จอดรถแต่ว่าผมดูข้อมูลแล้วผมก็หนักใจนิดหน่อยนะคือพื้นที่จอดรถเนี่ยมี เจ็ดหมื่นสองพัน ตารางเมตรแต่ถูกออกแบบให้จอดรถยนต์ได้แค่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ คัน ทำไม หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ คันถึงน่าห่วงเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะครับ ทีนี้จากชั้นใต้ดินขึ้นมาชั้นที่สองนะฮะจะเป็นพื้นที่จำหน่ายตั๋วนะครับมีพื้นที่ แปดหมื่นหกพัน ตารางเมตร พื้นที่ชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินด้วยนะครับซึ่งก็จะไปเชื่อมต่อการเดินทางด้วยระบบรางอื่นๆนะครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะฮะถ้าเป็นสายสีน้ำเงินนะครับส่วนชั้นที่สองเนี่ยเป็นชานชาลารถไฟทางไกลแล้วแล้วก็เป็นชานชาลารถไฟชานเมืองด้วยนะฮะ สายนี้คือสายสีแดงนะครับรถไฟทางไกลเนี่ยวิ่งออกไปได้โอ้โหหลายทิศทางมากนะฮะ อันเนี้ยมันจะเชื่อมต่อกรุงเทพกับ เกือบจะทุกภูมิภาคของไทยเลยครับลงใต้นะฮะ ไปเบตงบาดังเบซาขึ้นเหนือเชียงใหม่นะฮะออกไปทางอีสานอีสานนี่ไปเชื่อมต่อกับรถไฟ ที่ออกไปไปจีนด้วยนะฮะวิ่งออกจากบางซื่อเข้าโคราชเข้าหนองคายและทะลุออกไปคุนหมิงด้วยนะครับผ่านสปป.ลาวก่อนด้วยนะครับและในชั้นที่สองเนี่ยถือว่า เอ่อเป็น ชั้นที่ต้องจับตาดูเลยนะฮะว่ารถไฟชานเมืองรถไฟที่วิ่งออกไปภูมิภาคอื่นๆเหล่านี้เนี่ย จะ เรียกว่าได้รับการยอมรับและคนเข้ามาใช้บริการไหมว่ากันเถอะนะครับถ้ามันเงียบๆเหงาๆสุดท้ายคนก็ไม่ค่อยได้มาใช้เนี่ยเราก็จะเห็นคล้ายๆกับรถไฟฟ้านะตามชานเมืองต่างๆที่วิ่งแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับอ่ะอันนี้ชั้นที่สองไปต่อชั้นที่สามนะครับชั้นที่สามเนี่ยเป็นชานชาลารถไฟเชื่อมกับท่าอากาศยานนะครับแล้วก็ชานชาลารถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อการเดินทางทางอากาศแล้วก็ทางรางไปภูมิภาคอื่นๆของของไทยตรงนี้พื้นที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตรนั้นถ้าดูแบบนี้นะฮะ สถานีกลางบางซื่อเนี่ยเขาพยายามออกแบบให้มันเชื่อมต่อนะครับทั้งทางรางทางบกทางน้ำทางอากาศทางรางเชื่อมอะไรบ้าง สิ่งที่จะเข้ามาเชื่อมนะฮะทางรางก็คือรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็รถไฟชานเมืองสายสีแดง อันเนี้ยก็ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ทั้งปริมณฑลนะครับ แล้วก็ทางบกเนี่ยมันเชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกแล้วก็ทางยกระดับอุตราภิมุขใครไปแถวนั้นจะพอรู้เนาะนะครับมันจะมีทางขึ้นทางด่วนนะครับ แล้วก็ทางน้ำเนี่ยนะฮะทางน้ำเนี่ยมันเชื่อมแบบนี้ฮะมันเชื่อมต่อกับรถไฟทางไกลแล้วก็รถไฟ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินซึ่งก็จะไปเชื่อมต่อกับเรือโดยสารไฟฟ้า คลองผดุงกรุงเกษมนะฮะแล้วก็สามารถที่จะไปต่อเรือด่วนเจ้าพระยาแล้วก็เรือคลองแสนแสบได้ด้วยแล้วก็สุดท้ายทางอากาศก็คือรถไฟเชื่อมท่าอากาศยานนะครับที่เรียกว่า Airport Rail Link เนี่ยแหละที่ไปเชื่อมกับสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมืองแล้วในอนาคตไปสนามบินอู่ตะเภาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานีกลางบางซื่อเนี่ยเป็น Grand Station ของจริงที่จะเรียกว่าไทยไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนหัวลำโพงเราก็ไม่ได้เป็นชุมทางที่จะเชื่อมต่อกับทุกสิ่งทุกอย่างได้มากขนาดนี้ อันนี้ของเราอินเตอร์ถึงขั้นว่านะฮะรถไฟที่วิ่งออกจากคุนหมิงวิ่งเข้าพม่าเนี่ยนะฮะไปลงตรงทวายเนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ามาตรงกาญจนบุรีแล้วพุ่งตรงเข้ามาที่ สถานีกลางบางซื่อได้อีกด้วยนะครับรถไฟรถไฟที่วิ่งออกจากคุนหมิงวิ่งเข้าเวียดนามนะครับทะลุเข้าไปที่กัมพูชาตรงนี้ก็เชื่อมต่อได้อีก ไทยถ้าบริหารดีๆเรามีโอกาสที่จะกลายเป็นฮับนะครับของภูมิภาคนี้ได้แต่ต้องบริหารให้ดีนะครับ บางซื่อเนี่ยนอกจากเรื่องของคมนาคมขนส่งเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ เอ่อการรวบรวมเอาไลฟ์สไตล์ต่างๆแล้วก็สิ่งที่เขาเรียกว่า ที โอ ดี เนี่ย ที โอ ดี ย่อมาจาก Transit Oriented Development นะครับก็คือการพัฒนาพื้นที่โดยรอบเนี่ยให้มันมีความเจริญเป็นแหล่งช้อปปิ้งสวนสาธารณะการจัดกิจกรรมต่างๆไฮไลท์ ของกรุงเทพ นะฮะอาจจะย้ายมาอยู่ที่นี่ได้บ้างนะครับไฮไลท์ของเราส่วนใหญ่จะไปอยู่ไหนฮะราชประสงค์ใช่ไหมฮะสยามอย่างนี้เป็นต้นต่อไปเนี่ยถ้าสถานีบางซื่อเกิดจริงๆนะครับถ้าเกิดจริงๆนะก็เป็นไปได้ที่การจัดกิจกรรมต่างๆอาจจะมาตรงนี้เพราะอะไรฮะ เพราะมันจะมีผู้คนจำนวนมหาศาล ที่จะต้องเข้ามาใช้ บริการในสถานีแห่งนี้ คำว่ามหาศาลเยอะขนาดไหน สถานีบางซื่อเนี่ยนะครับ ถูกออกแบบ ให้รองรับผู้โดยสารได้มากถึง หกแสนสองหมื่นสี่พัน คนต่อวันนะครับ มากกว่า หกแสน คนต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หกแสน คนต่อวันลองคิดดูสิครับ คุณเอาอะไรไปลงเอาร้านค้าไปเอาอะไรไปมันจะได้บรรยากาศเหมือนกับคุณไปสถานีโตเกียวนะฮะที่ญี่ปุ่นนะครับ หรือเอ่อไปสถานีอะไรก็ตามที่มันเป็น เอ่อ major station ของเอ่อเมืองใหญ่ๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็จะมี feeling ของการเป็นเอ่อย่านที่คนพลุกพล่านมีการค้าการขายที่แบบค่อนข้างจะเอ่อเรียกว่าคึกคักนะฮะ จุดเด่นที่น่าสนใจของสถานีบางซื่อผมพูดไปแล้วพูดถึงจุดด้อยบ้างหรือจุดที่น่าเป็นห่วงแล้วกันนะครับผมเคยคุยกับแหล่งข่าวของผมนะฮะที่อยู่ใน แหมอยากจะพูดชื่อหน่วยงานแต่ก็ไม่กล้าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะอันตรายเอาว่าอยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาการลงทุนโครงการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเหล่านี้ของประเทศไทยแล้วก็เป็นเรียกว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วกันแล้วเขาก็บอกว่า ผมเคยเชิญเอ่อพี่เขามาสัมภาษณ์มาออกรายการนะเขาบอกโอ้โหออกไม่ได้จริงๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ถ้าหนึ่งถ้ามาพูดนะ พูดตามความเป็นจริงโดนด่าแน่นอนโดนโทนโดนสังต้นสังกัดจัดหนักแน่นอนเพราะว่าความเป็นจริงเนี่ย มัน ugly truth มากเลยคือมันความเป็นจริงที่เรียกว่าบอกสาธารณชนไป <laughs> น่าจะ น่าจะโดนต่อว่าพอสมควรเนี่ยแต่ถ้าให้มาแล้วพูดโกหกก็ไม่อยากเอามาพูดเหมือนกันเออพูดแต่ภาพดีภาพสวยไม่อยากมาพูดอ่ะผมฟังปั๊บผมเข้าใจเลยไม่เป็นไรพี่เอาเป็นว่า save save พี่ไว้ให้เป็นแหล่งข่าวผมดีกว่านะฮะ ประเด็นอย่างแรกนะสถานีกลางบางซื่อเนี่ยถ้ามันจะต้องมีคนอยู่ หกแสน คนที่เข้าต่อวันนะที่จะเข้าไปใช้บริการนะเอาไม่ถึง หกแสนนะเอาครึ่งนึงอะ สามแสน เนี่ย ถนนหนทางที่มันวิ่งเข้าไปเนี่ยถ้าใครเคยวิ่งเข้าไปจะรู้นะผมว่าถนนมันเล็กเกินไปอ่ะการจะเข้าไปถึงพื้นที่นั้นเนี่ยนะฮะ ผมว่ามันมันไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แหล่งข่าวผมที่อยู่ในหน่วยงาน ที่พิจารณาเรื่องนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมาลงตรงนี้อะแต่ว่าพูดไปมันก็แบบมาเก่งหลังเกมแล้วก็มันสร้างแล้วอะไรแล้วเราก็ต้องใช้อะแต่นี่คือเป็นความเป็นห่วงถึงแม้จะมีการขยายถนนอะไรแล้วก็ตามนะแต่ยังน่าเป็นห่วงเรื่องการเข้าถึงอยู่นะครับ เอ่อ อย่างที่สองครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ ผมเอาเรื่องของการพัฒนานะคือ การเพิ่มร้านค้านะฮะการจะทำเป็นพื้นที่ที่แบบมีแหล่งช้อปปิ้งเนี่ย ในสถานีกลางบางซื่อเนี่ยมันจะแบ่งเป็นหลายแปลงนะฮะตอนนี้มันมีแปลง A นะอยู่ริมแบบที่แบบว่าเป็นที่ที่คนพลุกพล่านมากที่สุดเนี่ยมีพื้นที่ประมาณสามสิบสองไร่ ตรงนี้เนี่ยโอ้โหทั้งผลักทั้งดันเพื่อที่จะให้พวกเอกชนเนี่ยมาประมูลนะฮะ ผมเล่าข่าวตั้งแต่ปีสองสิบเนี่ยเปิดประมูลเนี่ยไม่มีคนมา ไม่มีคนมาซื้อซองฮะ ไม่มีคนมายื่นประมูลเนี่ยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะตอนนั้นมันโควิดก็ว่าได้นะคือพอมันยื่นประมูลไปก็ ลำบากอะใครจะมาเดินในช่วงโควิดใช่ไหมฮะแต่เนี่ย หลังโควิดแล้ว ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการเปิดประมูลใหม่อีกครั้งจะต้องดูว่า เอกชนจะกล้ามา ยื่นนะฮะยื่นมามามาซื้อซองประมูลก่อนดีกว่าแล้วค่อยและไอ้ยื่นข้อเสนอไปเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้าสถานีใหญ่ขนาดนี้คนเยอะขนาดนี้ ถ้ามันไม่มีร้านค้าอะไรไปลงเนี่ยมันแปลว่าเอกชนเนี่ย คำนวณ feasibility study แล้วเนี่ยห่างจากสิ่งที่รัฐคำนวณแน่นอน ถ้ารัฐคำนวณเนี่ยหกแสนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะรัฐใช้ตัวเลขเท่าไหร่ในการคำนวณเซซะว่าสมมติ discount ลงมาสัก เอ่อในปีแรก discount ลงมาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คิดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่ระดับไป เอกชนเชื่อตาม feasibility นั้นหรือเปล่า หรือตัวเองคำนวณเองแล้วคิดว่าโหลำบากกำลังการซื้อด้วยอะไรด้วยนะครับรถไฟต่างๆที่จะเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าการยื่นซองประมูลก็อาจจะต้องนะ delay ออกไปเรื่อยๆนะสองศูนย์สองหนึ่งยื่นไปก็ยังไม่มีคนไปยื่นนี่ก็เป็นอีกข้อระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่า เอ่อ การรถไฟของประเทศไทยเนี่ยนะฮะมันอยู่ในสภาวะขาดทุนเป็นแสนล้านมาตลอดนะครับ การมีสถานีบางซื่อแบบนี้เนี่ย มันไม่ต่างกับการมีเรียกว่า เปิดเอ่อ source of revenue ใหม่ๆเข้ามา source of revenue ให้ดีแค่ไหนก็ตามนะครับถ้าปัญหาคือการบริหารจัดการภายในการลดต้นทุนที่ยังไม่สามารถทำได้แบบ เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากพอเนี่ย ผมว่าให้กี่บางซื่อก็ลำบากนะ นะครับเพราะว่าการหารายได้ต่างๆเข้ามาเนี่ยผมว่ามันไม่ได้แบบง่ายๆอย่างเมื่อก่อนแล้วนะครับโดยเฉพาะในยุคที่หลังโควิดที่คนก็เรียกว่าต้องรัดเข็มขัดเนี่ย ถึงแม้จะมีนะฮะสารพัดรถไฟนะฮะรถยนต์หรืออะไรต่างๆเข้ามาอยู่ที่บางซื่อนี่แล้วเนี่ยและรัฐมนตรีคมนาคมคนปัจจุบันนี่ทำทุกทางจริงนะฮะทำถึงขั้นนะฮะไปยกเลิก รถไฟชานเมืองที่วิ่งเข้าหัวลำโพงจนคนก็ด่ากันเนี่ยแต่ส่วนหนึ่งผมต้องพูดตรงๆผมเข้าใจผมเข้าใจเพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นเนี่ย traffic มันก็ไม่มาที่บางซื่อสักทีทำไปก็โดนด่าแต่ก็ยอมทำอันนี้ผมไม่ได้ชมนะพูดตามเนื้อผ้าเลยจริงๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดก็คือการบริหารจัดการภายในของเอ่อการรถไฟเองนั่นแหละนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาการรถไฟเขาแยกบริษัทตั้งบริษัทลูกออกมานะชื่อ เอส อาร์ ที Asset เพื่อมาบริหารจัดการเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะก็ยังติดปัญหานะในการโอนที่ดินแปลงต่างๆที่เรียกว่า เอ่อเป็นเป็นแปลงที่มีประสิทธิภาพสูงๆนะครับที่จะหาเงินได้อะไรได้เนี่ยก็ยังมีปัญหาในการโอนระหว่างกันอยู่ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้สถานีกลางบางซื่อนะครับหรือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ กลายเป็นประเด็นร้อนนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วสร้างกันไปตั้งไม่รู้เป็นแสนล้านเนี่ยเป็นประเด็นร้อนจากการเปลี่ยนป้ายเพราะว่า ราคาค่าเปลี่ยนป้ายนะฮะตัวหนังสือนะไม่ใช่ป้ายนะนะตัวหนังสือเนี่ยสูงถึงสามสิบสามล้านบาทซึ่งล่าสุดที่ผมอัด ทะยาน Daily Podcast ตอนนี้อยู่เนี่ยนะครับทางรัฐมนตรีนะครับคมนาคมคนปัจจุบันคุณศักดิ์สยาม ได้มีการ ตั้ง สั่งให้ตั้งกรรมการสอบแล้วครับว่าทำไม มันถึงแพงได้ขนาดนี้นะครับ ก็คงต้องติดตามมาดูแล้วฮะว่าเอ้ย เรื่องนี้มันไม่กลายเป็นไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับเอ่อ แม้กระทั่ง เอ่อ อาจารย์ธงทองนะฮะอาจารย์ธงทองจันทรางศุเนี่ยคนนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นะก็ไปขอความเห็นท่านเรื่องนี้อาจารย์ธงทองซึ่งปัจจุบันก็คือที่ทางผู้ว่าชัชชาติเนี่ยเชิญไปเป็นประธานบอร์ดนะฮะของกรุงเทพธนาคมที่ เรียกว่าอะไร เป็นคนจัดการเรื่อง contract เรื่องสัญญาของรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยอาจารย์ธงทองบอก ก็ไม่ควรทำป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อถาวรตั้งแต่แรกหรือเปล่าถ้ารู้ว่าจะต้องขอพระราชทานชื่ออยู่ดี ก็เรียกว่าตอนนี้เพราะว่าถนนทุกสายฮะอิฐทุกก้อนฮะ มุ่งเป้าเข้าไปที่รฟท.เต็มที่เลยฮะดูซิว่ารฟท.จะจัดการยังไงกับ นะฮะประเด็นนี้ว่าโอ้โหเปลี่ยนป้ายทีสามสิบสามล้านและบริษัทที่ได้รับ งานนี้ไปเนี่ยนะ ที โอ อาร์ ละเอียดยิบนะฮะสามสิบสามล้านทำอะไรบ้างแล้วก็ออกมาชี้แจงด้วยนะว่าทำไมต้องสามสิบสามล้านแต่ก็ดูเหมือนสาธารณชนจะยัง ไม่บายนะคือไม่ไม่ไม่ซื้ออะว่าสามสิบสามล้านทำไมมันต้องสามสิบสามล้านมันแพงเกินเหตุ ยังไม่นับรูปไวรัลต่างๆที่ เป็นรูปคน เอ่อเรียกว่าคนจรจัดนี่ก็นั่งอยู่หน้าสถานีแล้ว background ข้างหลังก็เป็นรูปชื่อนะตัวหนังสือสถานีนี่แหละ อ่าแล้วก็เปรียบเทียบว่าสามสิบสามล้านมันเอาไปทำอะไรได้ทั้งเยอะทำไมถึงเอามาเปลี่ยนแค่ป้ายชื่อนะครับ เออก็สถานีหลักของประเทศไทยนะฮะกลับกลายเป็นประเด็นร้อนก็ติดตามกันดูครับว่าสถานีกลางบางซื่อ จะ พลิกฟื้นนะฮะหรือว่ามาสร้างมิติใหม่ๆให้กับการคมนาคมขนส่งแล้วก็สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจอะไรให้กับประเทศไทยรวมถึงผู้ประกอบการอย่างเราๆได้บ้าง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์